ครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บผักหวานครับ ยังเช้ามืดอยู่เลยพี่น้อง เบิ่งแน่ โอ้ อยู่สวนผักหวานของเฮาเนาะ ว่าแล้วกับบ่ได้เว้าพูดพร่ำทำเพลงนะครับ เก็บอย่างเดียวนะพี่น้องเนาะ มาครับ มาเก็บนำกันครับพี่น้อง อันนี้ก็ผลพวงมาจากเฮาทำสาวแล้วเนาะพี่น้อง ทำสาวแล้วก็เอาฮอร์โมนไข่มาพ่นใส่เนาะพี่น้อง เพิ่นเลยแตกออกบาดพี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่งยอด เบิ่งยอดพี่น้องพุ้นน่ะ แกงใส่ไข่มดแดงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย จักไข่มดแดงก็แพงแพงเนาะพี่น้อง ว่ากิโลละแพงเติบอยู่เนาะ ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะพี่น้องเนาะ บางคนก็พอหาพอได้กิน หาเองเนาะ พู้นน่ะพี่น้อง ยอด ความยาวความอวบ ผลพวงฉีดฮอร์โมนไข่น่าสิมีส่วนเนาะพี่น้อง ฉีดสองเทื่อเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย ฮอร์โมนไข่ เด็ดจำเลยครับพี่น้อง เด็ดยอดเนาะ เพื่อว่าบ่ให้มีกิ่งน้อยเหลือเนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นป่งออกใหม่เนาะพี่น้อง มา ไผมักคั่วใส่หมูก็คั่วใส่หมูเด้อ ไผมักยำก็ยำก็ได้ครับ ยำใส่เห็ดฟางเนาะ อาหารเพื่อสุขภาพ คอเลสเตอรอลไม่มีเนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเป็นผักเนาะ เดี๋ยวเก็บเล็กผสมน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวชมกันยาวๆเลยเนาะ คลิปนี้เนาะ เก็บ บ่มีผู้ซ่อยเก็บครับพี่น้อง <laughs> มานาก็เลยขึ้นมาสวน มาเบิ่งว่าทำสาวไว้ บ่คิดว่าเพิ่นสิออกหลายปานนี้ <laughs> เป็นอาทิตย์เลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาเบิ่ง ออกขึ้นมาเพราะว่า น่าตื่นใจ <laughs> เด็ดให้จำๆ เลยครับพี่น้อง ลิเลยเนาะ บ้านเฮาก็ลิเอาเลย อย่าไปเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนเนี่ย เพราะว่ามันสิเป็นกิ่งน้อยเนาะ แล้วเพิ่นออกยอดมาใหม่มันสิเป็นยอดน้อย เฮาก็เลยเอาจำๆ เอาติดกิ่งใหญ่เลยเนาะ ง่ายๆ ก็ได้ นี่ ปื้ย พี่น้องเอ้ย พู้นนะ ก็ยังมืดจักหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ยังบ่ 6 โมง เพราะว่างานหลายครับ <laughs> ฟ้าวเก็บ <laughs> สิรอให้มันแจ้งบ่ได้ครับ <laughs> ทางหน้าก็สูบน้ำซะอยู่ <laughs> นี่ครับ เริ่มได้หลายแล้วพี่น้อง <laughs> ถ้าเฮาเก็บบ่หมดนี่เพิ่นสิแก่เร็วเลยเนาะพี่น้อง ให้เป็นยอดน้อยๆ แบบนี้คือเก็บเลยครับ ถ้าเฮาเอาไว้ก็เพิ่นสิเป็นยอดน้อย มันสิบ่อวบเนาะ เดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ โอ้ พี่น้อง โอ้ นะ จัดเลยครับ จัดเลย ถ้าบ่มีไข่มดแดงพี่น้อง ก็คั่วใส่ไข่ก็ได้เลย ไข่เป็ด ไข่ไก่เฮาเนาะ แกงใส่ปลา อร่อยครับ สุดติ่งเลยพี่น้องเอ้ย นะ โอ้ อันนี้ผมแต่งกิ่งไว้มัน ทำสาวไว้แต่งกิ่งเนาะ ตัดกิ่งน้อยโพด ต้องกิ่งใหญ่กว่านี้นะ เพื่อยอดเพิ่นต้องสิอวบ นี่ยอดบ่ค่อยอวบครับ ก็พอได้กินครับ กำลังขึ้น โตยังน้อยอยู่ก็มี ต้นผักหวานบ่แม่นมันสิบ่ได้ใหญ่พร้อมกัน <laughs> ขนาดปลูกรุ่นเดียวกันก็ได้ มันขึ้นอยู่กับตาดินของเฮาเนาะ ว่าไหนงามก็งามเด้ แล้วหม่องใดบ่งามก็บ่งาม บ่ได้ฝังปุ๋ย บ่ได้หยังครับพี่น้องนี่ คือพ่นอย่างเดียว ฮอร์โมนไข่ จักเพิ่มผลผลิตหรือบ่ก็คือเห็นเลยเนาะพี่น้อง <laughs> มันก็ออกไปมาแบบนี้เนาะ นี่ครับ โอ้นะพี่น้อง อันนี้เก็บให้แม่บ้านพี่น้อง จักเพิ่นสิเฮ็ดหยัง แกงใส่ปลาบ่ จั่งใด <laughs> ปลาก็หลายหลายอ้อมอยู่พี่น้อง หาฮังมดแดงบ่มีเนาะ <laughs> สงสัยสิได้แกงใส่ไข่คือว่า <laughs> เดี๋ยวหลังจากเก็บผักหวานแล้ว เราสิไปเก็บผักติ้วนำเนาะพี่น้อง เอาไปแกงใส่กัน ถืกกันปานหยังเนาะพี่น้อง <laughs> ซดน้ำโก๊กๆ ด้วย ลำต้นก็ให้สูงพอประมาณส่ำนี้แหละครับ มันว่าเฮาสิได้เก็บง่ายเนาะ บ่ต้องปีน บ่ต้องป่าย แล้วก็บ่เสี่ยงกับอุบัติเหตุพี่น้อง เสี่ยงการตกต้นไม้ ให้เพิ่นส่ำนี้แหละ ขึ้นอยู่กับเฮาตัดแต่งให้นะพี่น้อง แต่งกิ่ง คือสิเอาออกหมดครับ ถิ่มให้เพิ่นออกมาใหม่ เดี๋ยวให้เพิ่นออกใหม่เนาะ ต้นเดียวนะพี่น้องนี่ เต็มกำแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวนี้ก็เหลือประมาณ ที่ปลูกมาเนาะพี่น้อง เริ่มต้นปลูก สิเล่าให้ฟังเนาะ เริ่มต้นทีแรก 120 ต้น ปลูกเสริมแน่ ปลูกเติมแน่ ที่ใดเพิ่นตายเพิ่นหยังเนาะ เดี๋ยวนี้เหลือประมาณ 30 ต้นเนาะ ก็โอเคผ่าน บ่เพิ่มเติมอีกแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นเริ่มใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง สถานที่พอดีแต่บัดเนาะ เนื้อที่บ่พอไร่ 30 ต้นนี้ก็โอเค เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งต้นน้อยนี่ ทำสาว ทำสาวเสร็จแล้วก็ฮอร์โมนไข่ตามที่บอกครับ พ่นเลยผสมน้ำ นี่ครับ บ่ต้องเสียดายครับ เด็ดเอาเลย <laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นใหม่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็ออกมาใหม่ ต้นน้อยๆ นี่สิเป็นกำเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง <laughs> คือต้นผักหวานเนี่ย มันสิบ่ค่อยมีแมลงหรือมากัดหรือศัตรูพืชเนาะพี่น้อง โอ้ มันเป็นของป่า ตั้งแต่ปลูกมาบ่เคยเห็นครับ แต่ตัวร้ายคือตอนที่เราปลูกใหม่ จิ้งหรีดครับ มากัดฮากเนาะ กัดรากพี่น้อง รากขาดเรียบร้อย ถ้าผ่านจุดนั้นมาได้แล้วก็ขึ้นแล้วบาดพี่น้องเอ้ย ตามที่เห็นเนี่ย ยอดเพิ่นสิใหญ่หรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับกิ่งที่เราแต่งพี่น้อง ถ้ากิ่งน้อยที่เราแต่งไว้มันน้อย มันก็สิยอดน้อยเนาะ ถ้ากิ่งใหญ่แบบนี้มันขึ้นกับยอดใหญ่ ก็ตอนที่เราแต่งกิ่งเราต้องแต่งมันถึงกิ่งใหญ่เนาะ ถ้ากิ่งน้อยเกินไปมันก็ยอดน้อย พาเพื่อนๆ มาเก็บผักหวานเนาะ เฮาเข้าสวนตอนแลงครับมื้อนี้ ตอนเย็นเนาะ มาเก็บยอดผักหวาน เพราะว่าเฮาทำสาวไว้ แต่งกิ่งเพิ่นไว้ครับ ยอดใหญ่ครับ ถ้าแต่งกิ่ง เบิ่งครับ อุ้ย ยอด ต้นนี้กำลังขึ้นนะพี่น้อง เก็บไปพร้อมกันเลยครับ อันนี้ยังน้อยอยู่ครับ ยังน้อยอยู่ แต่ก็ต้องเก็บเนาะพี่น้อง เพื่อต้องการยอดใหม่ครับ เก็บไปพร้อมกันเลยครับ เอาจำเลยครับพี่น้อง บ่ต้องย้าน จำกิ่งแบบนี้เลยเนาะ เพื่อจะได้ออกยอดใหม่ บ่ต้องไปเสียดายครับ ถ้าเฮาเสียดาย <laughs> ถ้าเฮาเด็ดลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นแตกยอดมาใหม่ ยอดก็สิน้อยเนาะ เฮาต้องเด็ด ติดกิ่งใหญ่เลยครับ โอ้ย ต้นเดียวเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย นี่ต้องให้มันเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง โอ้ ทั้งใหญ่ทั้งอวบพี่น้องพุ้นนะ จัดเลยครับ ผู้ใดไปผัดใส่ไข่ก็ได้เด้อครับเด้อ ยำก็ได้ ยำผักหวานป่า ผู้ใดเฮ็ดน้ำยำเป็นเนาะ แล้วก็คือต้มมันสุกก่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็เข้ากระบวนการยำเนาะ เข้ากระบวนการยำปกติ หรือผัดใส่หมูก็ได้เนาะ กำลังแตกยอด ผู้ใดมักผัดก็ผัดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้น้อยๆ นี่ก็เด็ดเอาครับ เพื่อเราต้องการยอดใหม่เนาะ มีบ่หลายครับ เหลือปลูก 120 ต้น เหลือประมาณ 30 กว่าต้นนะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ถือว่าผ่านแล้ว บ่ปลูกแซมอีกแล้วเนาะ เพราะว่าให้ชุดนี้ใหญ่เนาะ ใหญ่ สิคุมไปหมดเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเนื้อที่เฮาก็บ่กว้างเนาะ มาพี่น้องมาเด็ดช่วยกันแน่บ้านนี้ ถ้าบ่เด็ด มันก็สิแก่เนาะพี่น้อง แก่แล้วก็ กิ่งน้อย เป็นพุ่มเนาะพี่น้อง เพราะว่านี่คือเฮาเก็บได้ครับ กำอาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะไปเอาใบสักมาห่อ เอาใบสักมาห่อ นี่ต้นสักสองต้นสามต้นครับ ใบหล่น สังเกตเสียงยากเลย <laughs> ควักคีบ ควักคีบเนาะ เบิ่งพี่น้อง ออกเป็นจุ้มเลย โอ้ย สุดยอด สุดยอดอีหลีเลยพี่น้อง <laughs> ว่ามันสุดเลยเนาะ <laughs> ตอนนี้เราออกจากสวนแล้วนะพี่น้อง นี่คือผลงานของเรานะพี่น้อง เราก็จะมาเก็บยอดผักติ้วนะครับ ไปแกงใส่บาดนี้ ตามมาพร้อมกันเลยครับ ลุย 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 นี่ครับกกผักติ้วของเราเนาะพี่น้อง เราจะเอาต่ำๆ นะพี่น้อง เอาพอแกงเนาะ แล้วก็บ่เอากกใหญ่อีก นี่ครับ เอาพอว่าส่ำแกงเนาะพี่น้อง รสเปรี้ยวของธรรมชาติพี่น้องเอ้ย บ้านไฮ่บ้านนาเฮาเนาะ เป็นหน้าที่ของแม่บ้านเลยเด้อบาดนี้ <laughs> เพื่อสิเฮ็ดเมนูหยังก็ได้เนาะพี่น้อง <laughs> เฮาก็เก็บไปให้เพิ่นแล้ว แล้วแต่เพิ่นสิจัดบาดเนาะ <laughs> นี่สวยๆ งามๆ ครับ ส้มธรรมชาติ วิตามินซีธรรมชาติเนาะพี่น้อง ส้มพอดี กินกับลาบกับก้อยกับแจ่วก็ได้เนาะพี่น้อง ได้หลายเมนูครับ อันนี้ก็ได้ ส่ำนี้ก็น่าสิพอเนาะพี่น้อง โอเคนะ เราก็กลับมาสู่วัตถุดิบที่เราเก็บมากี้นี้ เก็บ ตอนนี้ก็ลงมาท้องไฮ่ท้องนาได้พี่น้องเอ้ย มาแต่สวน มาอยู่โหมดเก่า